องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เองก็ได้มีการมอบหน้ากากอนามัย N95 ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพื่อเป็นการแจกจ่ายให้กับประชาชน ที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีมอบหน้ากากอนามัยชนิด N95 จำนวน 200,000 ชิ้นให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่โดยมีนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ร่วมพิธีครั้งนี้ครับ
ทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในเบื้องต้นค่ะ พร้อมทั้งเป็นการลดความเสี่ยงในการเกิดอันตรายต่อสุขภาพจากฝุ่นละออง PM 2.5 องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้นำหน้ากากอนามัย N95 กว่า 200,000 ชิ้น แจกจ่ายให้แก่ประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเสี่ยง หญิงตั้งครรภ์เด็ก ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัวค่ะ